ต้องระวังศอกของมดคลำขมเมาด้วยนะครับ ฟันโชว์เดียวนี่เอาชนะทางด้านของลูก้าลัสเล่มาแล้ว แหมแต่ชอบต้มยำเลยครับสตาร์บอยครับ บุกเข้าไปครับ คลุกไปเคล้ามาตีเข้าไป ต้องดูครับวงในจะเป็นยังไงครับมดคลำขเมาครับ
นี่ครับนี่ครับโอ้โหทีมงาน <laughs> เป็นรอบชิงชนะเลิศของมวยรอบนะครับเมื่อวันนั้น
ดูจังหวะการไล่แขนสอดแขนของสตาร์บอยครับตีเข้าไปครับชายโครงด้านซ้าย อัดเข้าไปชายโครงด้านขวา โอ้ระทึกใจจริงๆครับ ซัดกันแหลกแล้วครับคู่นี้ กระทุงไปก็กระทุงกลับครับ กองเชียร์กัมพูชาวันนั้นก็โอ้โหเชียร์กันสนุกเลยครับ ถีบหน้าเลยครับสตาร์บอยถีบคืนทันที
เอาแล้วครับ โอ้ยเอาเริ่มสนุกครับแทงแทงเอา แทงแทงเอาแล้วครับ ตีกันเจ็บครับคู่นี้ เกิดอรรถรสเกิดความสนุกสนานขึ้นเลยครับ ในเมื่อต่างคนต่างเปิดเกม
โอ้โหจะฟันศอกครับ แต่ว่ายังโดนไม่จัง ต้องดูแล้วครับคลุกไปเคล้ามามดคำขมเมาจะเป็นยังไงครับ วงในโดนเยอะๆนี่เริ่มจะมีเป่าปากแล้ว
ครับบี้ตลอดครับสตาร์บอย เดอเด็ก พยายามกดดันไปเรื่อยๆครับจิ้มลำตัวครับเคาะสีข้างเคาะลำตัวและเติมด้วยเต็มด้วยเข่า
ยังไงครับโดนท้าด้วยนะครับสตาร์บอยครับด้วยสไตล์การชกแบบนี้ครับ ชิงเตะก่อนเลยครับมดครับ อย่าไปคิดเยอะครับมดครับต้องออกอาวุธเยอะๆ คิดช้าทำช้านี่ก็เสร็จสตาร์บอยเลยครับ ประเภทขุนเข่าเขาต้มมัดเลยครับ
แม่คลึงแต่ละดอกไปจักจักจักเข้าไปครับ
ฟันศอกอัดเข้าไปคว้าคอมาตีโอ้โหมาเป็น เม็ดเล่เลยนะครับอาวุธของสตาร์บอย
อ้าวกรรมการบอกเข้ามุมครับเกิดอะไรขึ้นครับอ๋ออย่าเกี่ยวเชือกครับ
แข้งขวาครับอัดไปเต็มๆดันเข้าไปแม่อย่าดันเกิน2 ก้าวนะครับ ไม่ได้ครับ ดูครับ วงในของสตาร์บอยครับโอ้โหดู แม่ดึงศอกครับทีๆรัวๆ
เอาฮาเอาเฮครับเอาสตาร์บอยบอกผมไม่เล่นด้วยครับผมอยากได้แชมป์ครับเอา
โอ้โหดูครับดูพลังการบุกของสตาร์บอยครับแล้วใครจะทนได้เลยครับ
โอ้โห ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับสตาร์บอยบอก ใครจะยังไงผมไม่สนครับผมขอตื้ออย่างเดียวครับ ปักคว้าได้แล้วตีระเบิดเถิดเทิงยิงครับเด็กคนนี้
ยังไงครับ
เกี่ยวเชือก
<laughs>
เข้ามุม
เดินเข้าไปต่อครับยิง 1-2 ครับสกัดได้หรือเปล่าครับโอ้โหมดคำขมเอาสตาร์บอยบวกฮุกซ้ายเข้าไปครับปั๊มด้วยเข่าต่อ แม่ ต่อมาร่วมสนุกกันเลยครับที่นี่ครับ ในช่วงนั้น แม่ยังคงชุ่มฉ่ำเลยครับเดินบี้วงในเลยครับสตาร์บอย
ประเภทสไตล์ดับเครื่องชนนะครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับ
แม่แฟนมวยก็เฮเฮเฮเลยครับสนุกแล้วครับชอบใจ เข้าไปโอ้โหวางแข้งขวาครับเต็มเต็ม โดนเข็นล้มลงไปครับ เข็นแบบนี้ไม่มีแต้มเลยครับ แต้มนี้นับจากการออกอาวุธเท่านั้น โอ้ดูครับบิดไปบิดมาบิดมาบิดไปครับยังไงครับ
ใช้พลังเยอะอาจารย์จิตงานออกไปกลางเวทีครับเอาครับเดินต่อครับสตาร์บอย เอาให้ชัดครับ
โอ้ยบินไปแล้วครับโอ้โห
แม่ ดูสิครับไม่มีทีท่าอะไรครับบินซะเองงั้นแหละครับ
ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ ลุยกันต่อ โอ้โหบินแล้วมาสู้ซ่าคึกคักขึ้นมาเลยครับดูครับเข่าซ้ายโค้งมาแล้ว <laughs> กองเชียร์ก็สนุกเลยครับวันนั้น ตามเข้าไปครับเจอแข้งซ้าย โอ้โหยังไงครับยังไงครับสตาร์บอยเหมือนจะหมดหรือเปล่า
หมดอายุนะครับ หมดคำขมเมาก็แรงขึ้นมานะครับ ดื้อดีใช้ได้นะครับทั้งคู่
ต่อยลำตัว โอ้โห ดูแล้วก็มันสนุกสะใจเลยครับ มวยช่อง8รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มครับ มีครบทุกรส เข่าครับตีเข้าไปครับกลางหลัง
อยู่ไม่อยู่ครับ ต้องใช้พลังเยอะครับ นี่ครับทีมงานพยายามให้มดคำขมเมาเปิดเกมบ้างนะครับ
หนึ่งยก ต้องชัดเจนจัดแจ้งเลยครับยกนี้ เอาโดนเทล้มลงไปอย่าซ้ำครับอย่าซ้ำ
ไม่ได้ครับต้องคุมอารมณ์ให้อยู่นะครับ อยู่ในเกมกฎกติกาครับนี่กติกามวยไทยนะครับว่ากันตามศาสตราเลยครับ ไม่เติมไม่ซ้ำไม่ชาร์จเบรกได้เบรกครับ เป็นคู่ที่สนุกนะครับค่อนข้างจะสูสีแล้วครับ อย่างที่ภาพเห็นครับ วัดหัวใจกันแล้วครับแคลเซียมใครจะเหลือเยอะกว่ากันครับ
มาถอยปุเลงปุเลงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะชนะนะครับ ดูกันที่อาวุธดูกันที่การ บุกเข้าหาบุกเข้ากระทำคู่ต่อสู้ครับ แหมดักมาซ้ายสวยครับมดคำขมาแต่ว่าเจอแข้งขวาของซาบอย แหมอัดคนละทีคนละคำเลยครับต่างคนต่างเชื่อมั่นครับ เดินเข้าไป สายนำครับ วางแข้งขวา โอ้โหเข้าไปครับตามด้วยเข่า เอารูปแบบจะแจ้งเลยครับด้านล่างครับ ซาจาร์ดอาเมียฮอตเซนเลซ่า
ต้องชิงเดินบ้างครับมดคำขมเมานะครับก่อนขึ้นการแข่งขันนี่เขาคุยกฎกติกากันแล้วนะครับสูสีสูสีใครเปิดเกมคนนั้นจะได้เปรียบครับ เดินเปิดเกมกระทำคู่ต่อสู้นี่ครับ
กรรมการพิจิตรแยกออกมา แกจะหนีไปไหนครับต้องเดินเลยครับมดคำขมเมาครับ รวบมาวงในโอ้ยดูครับนิ่มเป็นขนมลืมกลืนไปแล้วครับ
Red corner!
และเป็นซาบอยไดมอนด์98ครับ ได้ครองแชมป์มวยรอบ Series of Champions ไปครับเอาชนะคะแนนมดคำขมเมาจากกัมพูชาไปได้